เสร็จเรียบร้อยรถ Suzuki Vitara 5 ประตู คันนี้ใช้คอมเดิมนะครับ ล้างซ่อมเปลี่ยนลูกยางโอลิงถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนลูกปืนให้ หลังซ่อมเดินเบาแอร์เย็น คอมแอร์ตัดต่อปกติ คันนี้เปลี่ยนแผงแอร์ เปลี่ยนคอยเย็น เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมตู้แอร์ ให้ระบบ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณครับ
รถ Suzuki Vitara คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ สภาพอากาศเย็นนี้นะคะ 30 พฤษภารู้สึกเหมือน 41 องศา เท่ากับตัววัดอุณหภูมินะคะ รู้สึกหนาว 41 องศา เดินเบาแอร์สร้างความเย็นได้อยู่ที่ 7 องศาค่ะ เปลือกตู้แอร์ของรถ Vitara นะคะ ช่างก็แจ้งตัวท่อน้ำทิ้งมีการหักมาแล้ว แล้วก็อันนี้ช่างซ่อมว่ายานะคะ อีกด้านก็เหมือนกันนะคะ ดูภายใน อันนี้ก็ ท่อสอดเข้ามาด้านในนะคะ ก็รูเล็กด้วยระบายน้ำได้ไม่ดี ก็ตัวเปลือกของตู้นะคะ ก็มีการกรอบนะคะ วันนี้ก็แนะนำให้เปลี่ยน พร้อมเปลือกตู้นะคะ แต่ถ้ามาเปลี่ยนทีหลังอาจจะรื้อยากค่ะ ช่าง ยกคอมออกมานะคะ สภาพภายในคอมตัวน้ำมันคอมเหลือง ดูส่วนนี้ ตัวตะแกรงอย่างปกติ โอเค เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนลูกยางโอลิงเสื้อคอมนะคะ ให้2ตัว โอลิงคอมแอร์นะคะ หรือว่าเสื้อคอมช่างจัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นตัวเก่า ส่วนภายในคอมช่างก็ เทน้ำมันคอมออกเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่ ประกอบคอมค่ะ คอมแอร์ของรถ Vitara ค่ะ เดี๋ยวช่างจัดการล้างความสะอาดภายนอก เช็ครั่วคอมแอร์รถ suzuki vitara ค่ะ หลังจากที่ถอดภายในคอมเปลี่ยนลูกยางโอลิงเสื้อคอมให้2ตัว คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวให้ช่างดำเนินขั้นตอนต่อไปค่ะ ชุดคัดแอร์ของรถวิทาร่าค่ะ ช่างจัดการเปลี่ยนลูกปืนด้านในปาดหน้าเจียจานให้เรียบร้อย เดี๋ยวให้ช่างประกอบลงคอมค่ะ เติมน้ำมันคอมใหม่ คอมของรถ วิทาร่านะคะ
เดี๋ยวพูดลูกสาวงามมาเปลี่ยน แม่
ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ suzuki vitara ค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพสายน้ำยาแอร์นะคะ ก็จะมีคราบเลอะๆและสายเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นสายของ R12 นะคะ สภาพสายเส้นบนนะคะ ก็อยากแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนสายนะคะ ใหม่พร้อมอะไร ที่เสื่อมสภาพนะคะ ใหม่ทั้งเซตก็จะ เปลี่ยนสายให้ทั้งเซตนะคะ เป็น R134A นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ตัวสายน้ำยาแอร์นะคะ R134A นะคะ ภายในก็จะมีเทฟลอนเคลือบนะคะ เพื่อให้น้ำยาแอร์วิ่งใช้งานได้ลื่น ก็ ถ้าลูกค้าเปลี่ยนชุดสายน้ำยาแอร์ทั้งหมดนะคะ ก็จะรับ ประกันการรั่วซึมของชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ให้นาน 6 เดือน ก็ตัวอะไรอื่นนะคะ หรือตัวแผงแอร์ ตู้แอร์นะคะ ที่มีการรั่วซึมเปลี่ยนใหม่นะคะ แข็งแรง ถ้าชุดสาย เซตนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นจุด ที่ ทำให้ครั้งต่อไปนะคะ อาจมีการรั่วซึมได้หรือว่าสายแตกได้นะคะ ก็จะมีนะคะ เปลี่ยนตัวไดเออร์ 1 ลูก นี่ก็จะเป็นตัวไดเออร์เก่าของลูกค้าค่ะ ก็เลือกใช้ไดเออร์ตรงรุ่นนะคะ มีเปลี่ยนตัว Expansion Valve ให้ 1 ตัว พร้อมลูกยางโอลิงข้อต่อของระบบแอร์ ตัวลูกยางโอลิงรับประกันกรณีรั่วซึมให้นาน 1 ปีค่ะ ถอดคอมแอร์ออกมาถ่ายน้ำมันคอมนะคะ นี่จะเป็นน้ำมันคอมเก่าออกสีเหลืองๆ เติมน้ำมันคอมใหม่ตามสเปค ในส่วนของชุดคอมแอร์นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนลูกยางโอลิงนะคะ เสื้อคอมให้ 2 ตัว เช็คภายในคอมอย่างสะอาด และมีเปลี่ยนลูกปืนตัวมูเล่ปาดหน้าเจียจานให้ ชุดของแผงแอร์นี่จะเป็นตัวแผงแอร์เก่านะคะ จะเห็นสภาพ ขีบล้มแผงนะคะ เยินก็จะระบายความร้อนได้ไม่ดี นี่ก็จะเป็นตัวแผงแอร์ใหม่นะคะ ที่เรา จะติดตั้งให้ ในชุดแผงแอร์ก็จะมีตัวสายน้ำยาแอร์นะคะ จากคอมเข้าแผงเส้น นี่จะเป็นสายเก่าที่สภาพเลอะรั่ว นี่ก็จะเป็นสายใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ ในส่วนของเซตอะไหล่ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอะไหล่เพิ่มเติม ที่ถอดออกมาเจอสภาพเสื่อมสภาพ ตัวแรกก็จะเป็นตัวตู้แอร์นะคะ ที่มีการรั่วซึมบริเวณจุดนี้ ขีบต่างๆล้ม นี่ก็จะเป็นตู้แอร์ใหม่นะคะ ที่จะเปลี่ยนให้ ตัวตู้แอร์นะคะ หรือว่าตัวคอยล์เย็นที่เปลี่ยนให้ใหม่ก็จะเป็นทองแดง ก็จะมีความอดทนนะคะ หรือว่า ไม่เสื่อมสภาพไวนะคะ ของเก่าของลูกค้าจะเป็นตัวอลูมิเนียมค่ะ และตัวมอเตอร์พัดลมของตู้แอร์ที่ตัวเก่าลมออกเบา ก็จะเป็นตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ ตัวสภาพสายพานเก่าของลูกค้าล่องลึก สายพานแข็ง นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ และมีชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ด้านบนก็จะเป็นของเก่าของลูกค้าที่สายน้ำยาแอร์การเสื่อมสภาพใช้งานมานาน ด้านล่างก็จะเป็นสายน้ำยาแอร์ใหม่นะคะ ที่ทางร้านเปลี่ยนให้ วางระบบให้ พร้อมกับจัดทำหัวเติมน้ำยาแอร์ R3CA แบบ copper หัวสอน วางตัวจับ วัดค่าการทำงานของระบบแอร์ วัดค่า น้ำยาแอร์นะคะ ให้ service ได้ง่าย ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นชุดสายน้ำยาแอร์ใหม่นะคะ 3 เส้น ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่ อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ suzuki vitara ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถช่วงบ่ายค่ะ สภาพแผงหม้อน้ำยังโอเคนะคะ คีบยังไม่ล้ม ก็จะมีตัวเศษฝุ่นเศษใบไม้ต่างๆนะคะ เกาะอยู่ก็เดี๋ยวช่างจะจัดการเป่าฝุ่น แล้วก็ ฉีดล้างความสะอาดให้ค่ะ รถ suzuki vitara ช่างจัดการประกอบอะไหล่ใหม่ลงรถเรียบร้อยค่ะ แผงแอร์ด้านหน้าหรือว่าแผงคอยล์ร้อน จัดการประกอบให้เรียบร้อย พร้อม ทำขายึดพัดลมให้ใหม่ค่ะ ข้อต่อระบบแอร์จัดการเปลี่ยนลูกยางโอลิงให้ใหม่ นี่ก็จะเป็นข้อต่อเข้าแผงอีกเส้นค่ะ ชุดสายไฟนะคะ ด้านหน้าที่เกะกะช่างจัดการเก็บรายละเอียดให้ค่ะ ด้านนี้ก็จัดการ เก็บรายละเอียดสายไฟค่ะ ให้เรียบร้อยไปอยู่ด้านบนไม่เกะกะด้านหน้าค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ก็จัดการประกอบลงรถเรียบร้อยค่ะ พร้อมเปลี่ยนสายพานแอร์ให้1เส้น ชุดสายน้ำยาแอร์ต่างๆนะคะ ก็ออกแบบวางระบบให้ใหม่ก็จะมีหัว จับนะคะ วัดค่าการทำงาน วัดน้ำยาแอร์ด้าน low ด้าน high ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ จะได้ service แบบ สะดวกนะคะ ไดเออร์นะคะ ก็ช่างจัดการวางมาย้ายหรือว่าย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ ก็จัดการ ยึดให้ ตัวรัดไดเออร์ ต่างๆ ชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ในส่วนของสายน้ำยาแอร์เข้าตู้นะคะ ช่างก็จัดการเดินให้เป็นระเบียบ พร้อมกับ จัดการนะคะ ไม่ให้แสงหรือว่าให้กลิ่นให้ควันนะคะ เข้าไปในรถได้ก็จัดการปิดรูต่างๆนะคะ บริเวณรอบสายน้ำยาแอร์ให้ และตัวท่อน้ำทิ้งนะคะ ช่างก็จัดการปิดรูให้ เพื่อที่กลิ่นต่างๆนะคะ หรือว่าแสงจะได้ไม่เข้าไปในตู้หรือว่าในรถ สายไฟนะคะ ของคอมแอร์ก็จัดการเก็บให้เป็นระเบียบ ทางนี้ก็จัดการเดินกระดูกงูให้นะคะ ในส่วนของตู้แอร์นะคะ ช่างจัดการประกอบลงรถเรียบร้อยด้านในเก็บรายละเอียดต่างๆให้ ตัวสายน้ำยาแอร์ ด้านล่างนะคะ ภายในก็ไม่เห็นแสง สายด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวท่อน้ำทิ้งของตู้แอร์ค่ะ เดี๋ยวช่างจะได้เก็บรายละเอียดนะคะ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวช่างจะได้เก็บรายละเอียดให้ต่อค่ะ รถ suzuki vitara คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ รถ suzuki vitara หลังจากที่เปลี่ยนตัวแผงแอร์ใหม่ ตัวแผงแอร์เก่าสภาพฟินยับเยินล้ม ระบายความร้อนได้ไม่ดี คันนี้ใช้พัดลมเดิม เพราะพัดลมเดิมยังดีอยู่ค่ะ เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ใหม่ให้ทุกเส้น เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ใหม่ทุกเส้น พร้อมกับหัวเติมน้ำยาแอร์ใหม่ทั้งสองด้านค่ะ ตัวคอมแอร์ เช็คภายใน เปลี่ยนลูกยาง O-ring เสื้อคอม เปลี่ยนลูกปืนมูเล่อัดเช็ครั่ว เติมน้ำมันคอมใหม่ให้ค่ะ คันนี้มีเปลี่ยนสายพานแอร์ใหม่ให้1เส้น ตัวคอมแอร์เราฟื้นฟูให้ใช้ของเดิมได้ก็ประกอบใช้ของเดิมเปลี่ยนอะไรที่เสื่อมสภาพ ตอนนี้คอมแอร์ทำงาน เสียงการทำงานของคอมแอร์เงียบค่ะ ไดเออร์เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบตาแก้วใส ตัวไดเออร์ก็ย้ายมาอยู่ฝั่งด้านคนนั่งค่ะ ไดเออร์เปลี่ยนลูกใหญ่ให้ค่ะ แต่ด้านในนะคะ ข้อต่อของ เข้าตู้แอร์ ช่างก็จัดการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ไม่มี ลม ไม่มีแสง ไม่มีกลิ่นเข้าในตู้ค่ะ ช่างจัดการประกอบตู้แอร์นะคะ ลงรถให้เรียบร้อย ตัวมอเตอร์พัดลมก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เสียงการทำงานของมอเตอร์พัดลมตัวใหม่เงียบนิ่งค่ะ คันนี้นะคะภายในรถก็มีเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ เปลี่ยนตัว expansion valve ใหม่ เปลี่ยนพัดลมตู้แอร์ใหม่ค่ะ คันนี้นะคะ เปลี่ยนคอยล์เย็นใหม่ให้ใช้เป็นทองแดง ตัวคอยล์เย็นเก่าของลูกค้าที่รั่วเป็นอลูมิเนียมค่ะ ไล่ speed พัดลมทำงานครบทุก speed ค่ะ ตอนนี้ speed 3 ลมแรง ส่งไปถึงข้างหลัง เดี๋ยวเราไปดูความเย็นค่ะ สภาพอากาศเย็นนี้นะคะ 30 พฤษภา รู้สึกเหมือน 41 องศา เท่ากับตัววัดอุณหภูมินะคะ รู้สึก 41 องศา เดินเบาแอร์สร้างความเย็นได้อยู่ที่ 7 องศาค่ะ ค่าความร้อนระบบแอร์เดินเบาอยู่ที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องนะคะ ค่าความร้อนขึ้นมาที่ประมาณ 220 ถือว่าความร้อนแอร์ไม่สูงค่ะ ก็เดินเบาระบบสร้างความเย็นได้ดี ค่าการทำงานอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ก็มีปัญหาเรื่องรีเลย์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์คอม เมื่อกี้คอมไม่ทำงาน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เช็คเปลี่ยนปลั๊กเปลี่ยนรีเลย์ระบบไฟต่างๆให้ใหม่ค่ะ สรุปรถvitaraวันนี้นะคะ เดินเบาระบบสร้างความเย็นได้ดี ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เปลี่ยนตัวรีเลย์ที่บอกเมื่อกี้นะคะ ได้เช็คดูคอมและเช็คดูเทอร์โมสตัทว่าตัดต่อดีไหม และช่างจะได้ลงมือเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ
อุณหภูมิกลางแจ้งตอนนี้นะครับ Google รายงานไว้รู้สึกเหมือน 43 องศา ลมเย็นในรถตอนนี้อยู่ที่ 10 องศานะครับ อุณหภูมิ กลางแดดตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 40 นะฮะ ประมาณ 40 องศา นะ อันนี้ลมเย็นในรถ 10 องศา ระบบทำงานได้ดีครับ ค่าความร้อนระบบแอร์ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แอร์ตัด พัดลมหยุดนะครับ แอร์เย็นตัดต่อปกติ คอมทำงานพัดลมทำงานครับ ระบบแอร์ทำงานได้เป็นปกติครับ จัดการฉีดล้างฝุ่น หม้อน้ำให้นะครับ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบทั้งสองฝานะครับ